ต้นหมวก เออตั้งไว้นี่
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ที่ที่เธอกับฉันวันนี้เรานัดกัน
บุญหวานอ้ายนี่คิดนอฮอดนา สาวบุญมีนั้นบุญมา ได้คำเอ่ยทั้งสาวสาโน
สำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกทุกคนนี่พบพ้อกับ Bai.kpg เช่นเคยเนาะวันนี้เราจะมาทุกคนเที่ยวหาดบางแสนครั้งแรกในชีวิตของ Bai.kpg เลยเนาะเราบ่เคยไปจักเทื่อไปครั้งนี้ไปไปถ่ายที่หาดกันเลย ฝากไปดูนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่ทะเลเลยนะครับ เดี๋ยวหาดก็จะประมาณนี้นะครับผม
ต่างๆ ของท่านจะวางไว้โดยไม่มี ผู้ดูแลนะคะ กรุณาเก็บสิ่งของมีค่าของท่านที่พื้นค่ะ
บรรยากาศอยู่บางแสนคนเยอะมากเลย เติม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 แต่ว่าทุกคนไปถ่าย ได้นะ แดด ฮอนโพดโพฮอนโพดโพ ยังไม่คน <laughs> เร็ว นี่ถ่าย นี่
ให้เหนื่อยเปล่า
นี่ครับผู้สาวทุกคน งามมาก ก็จะประมาณนี้นะ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในสะพานแล้วพี่น้อง เรามาถ่ายอยู่นี่เนาะ เราก็มาถ่ายอยู่ในสะพาน บ่อนนี้คนหลาย หลายอีหลี พม่าเนาะ หลายหลายโพดพม่าเบิ่ง สิได้ถ่ายรอบๆเนาะ เบิ่งพู้น น้ำก็บ่งามปานใดดอกพี่น้องเอ้ย น้ำก็ โอ้ย คนเล่นหลายโพดเนาะ แบบเด็กน้อยก็หลาย พม่าก็หลายเนาะ เต็มเลย พวกเราจะถ่ายให้เบิ่งเนาะทุกคน เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะ บรรยากาศสดๆพี่น้อง บรรยากาศสดๆแดดๆร้อนๆอยู่ โอ้ โพดโพเนาะ แดดก็แดดแรงโพดเนาะ บรรยากาศสดๆเบิ่งพู้น พาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศสดๆ คนก็มาหลายหลายอีหลี มีทั้งเด็กน้อยทั้งผู้ใหญ่
นี่ครับบรรยากาศตรงนี้เราให้ถ่ายเบิ่งแล้วทุกคน ริวริว ในการอาถ่าย ที่นี่นะครับทุกคน เราจะเข้าไปดู <laughs> แซ่บ เร็วๆ คนหลายเลยพี่น้อง หลาย สาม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  เจ้าโง่ บรรยากาศเที่ยวปีใหม่บางแสนนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เนาะ หอยแครง นี่ สาวเยอะ เยอะจริงๆนะครับทุกคน เราจะพาท้ายรอบๆตามชายหาดนะครับทุกคน กินข้าวกินข้าว ทำไปทำ นี่ต้นมะพร้าว นี่ต้นมะพร้าวทุกคนตายดี หิวข้าวเลยดิ ตามมานะครับทุกคนนี่ ข้างหลัง <laughs> เร็ว หิวข้าวแล้วตอน กินอะไร ตอนนี้อาหารเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน อาหารพร้อมมี คอหมูย่างแล้วก็ข้าวเหนียว หอยแครงส้มตำ หอยนางรม โชว์ทอดหมวก ทอดหมวก ทอด โซ่คำบางไง มาเด้อทุกคนมากินข้าวนำกันเด้อทุกคน นี่ครับ อาหารการกิน แซ่บบ่ เออตั้งไว้นี่ มันบัง ก็ต้อง นี่ไง ตั้งเลยเฉย นะ ฮะ เอ๊ะเปิดมาแล้ว บรรยากาศนะครับทุกคน ครับทุกคน โคตรแดด แต่เวลอยู่
ไปตอนนี้ก็เรากลับบ้าน
จะกลับบ้านแล้วนะครับทุกคนเจอกัน กลับบ้านแล้วนะครับทุกคน ตึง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  โคตรแดดร้อนมากเลย ได้ถ่ายทางหน้าทุกคนหน้าทางหลัง เดี๋ยว เนี่ย ถึงทางกลับบ้าน อ๋อ ถ่ายรอบๆ เจอ หนึ่งกอง นี่ครับทุกคน
จับคู่ไปดิเออ มันต้องสามมันอย่างต่ำ
ถ่ายกองหน้ากองหลัง ถ่ายกอง แดดออกเลย ทุกคนถ่ายกรึ ผู้สาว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  พอ บรรยากาศยามแลงบางแสนนะครับทุกคน นี่กลับบ้าน คนก็หลายอยู่ เต็มเลย สาว
โอเคเนาะทุกคนตอนนี้เราก็ถ่าย สิกลับ บ้านแล้วบรรยากาศยามแลงเนาะบรรยากาศสดๆยามแลงที่บางแสนเราก็จะถ่าย
มันนานจังเลย
กลับห้องแล้วตอนนี้ก็เดี๋ยวบ่ทันรถเดี๋ยวรถ มันออกไปบ้านเนาะ เราจะถ่ายบรรยากาศทำนี้เนาะทุกคน เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ มาฮอดนี้เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะทุกคน